สวัสดีครับ สู่คู่สู่คน พบพ้อกับบ่าวแอดกับยายฝนคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมา ว่าจะมาหาหน่อไม้ครับ แต่พ้อแต่คนเอาเบิดหน่อไม้ก็ได้
เขาบ่เอาแต่เห็ดปวกไก่น้อยพี่น้องเอ้ย มาเก็บซอยยายนี่พี่น้อง
เบิ่งยายฝนเราหาเห็ดปวก เห็ดปวกไก่น้อยครับ
มาเอาซอยยายแหน่ ไผก็ได้
ออนซอนมัน <laughs> ออนซอนมันก็เลยเก็บเอาครับพี่น้อง
พุ่นทั้งพุ่นไปถ่าย
ได้หลายเติบแล้วล่ะ
หลายแล้ว บ่ได้เก็บเอาเบิดดอก
ว่าเก็บไปแกงครับ
ไปหมกพี่น้อง ไปหมกแซ่บ
ไปหมก ละว่ายายฝนว่า
จักสิหมกกลายเป็นแกงใส่หน่อไม้นะมั้ง <laughs> ขี้คร้านก็แกงปั้วเลยให้มันนี่
พูน มันกุ้งกือ
เอ้ย ข้อยย้าน
มันหมกกือบ่เห็นบ่นะ มึงเอามีด
มันกัดบ่เฮ้ย
ก็บ่กัดดอก โอ้ย นี่ธรรมชาติคัก
นี่ผู้ตัวใหญ่เลยพวกนี้พี่น้อง
ตัวใหญ่
ข้อยเห็นคนทางนี้เนาะ เขาเจ้าอันน่ะ เฮ้ย นี่ผู้ชู เขาเจ้าอันเฮ็ดหยังเกาะ
เฮ็ดน้ำยาขนมจีน
เฮ้ย เฮ้ย อย่ามาใกล้ข้อย ข้อยย้าน ตัวใหญ่หลาย
ตัวใหญ่ขนาดเลยครับพี่น้อง ได้ ปล่อย เอา มีด ออนซอนมันครับ
ไปเบิ่งในหมู่นั่นก็ผู้
ผุนหมู่หนึ่ง
เก็บแล้วก็เบิ่งแหน่
นี่ที่เก็บแล้วครับ
โอ้ย จะเก็บเอาเดือนจะก็ได้หน่อยเด้อ
เอ้า เห็นได้สนอนี่ของยายฝนเราเก็บได้หลายอยู่ครับ ก็ยังอีกหลายอยู่ เออ โอ้ย น้ำ อุ้มกับอุ้มน้ำมาเนี่ย มันที่พี่น้อง เออ โอ้ย น้ำกระทิง นี่ครับพี่น้อง อุ้มหนึ่ง หมู่หนึ่ง ขาวจุกโผกเลยครับพี่น้อง ม่วนกุ๊บ แต่ว่าหนัก มันอยากบานแน่ละซุ่มนี่ มันก็บ่งามปานใด
ไปจังซี่เลยเห็ดปวกไก่น้อย มันสูงมันบ่เป็นตาเก็บ
ไป เฮาไปเบิ่งยายฝนเก็บดีกว่าเฮา เมื่อยแล้วเฮา เก็บรถเจ้า ข้อยสินั่งเบิ่ง
เออ นั่งก็นั่งพี่น้อง ข้อยสิเก็บให้นี่
นะ พุ้นนะ โอ้ย โอ้ เขาเก็บจังซี่บ่
เอาจะเก็บจังได๋ซะ
โอ้ ดึงจังซี่เนาะ
เอาจะเก็บจังได๋ซะ
จักแล้วพี่น้องเพิ่นบ่เคยเก็บบ่จัก
เอาจะเก็บจังได๋ซะอ้าย พี่น้องเขาจะบ่เคยเก็บบ่ เก็บจังซี่เด้อพี่น้องเอ้ย จังได้หลาย มาก็ตัดหากเอาเลย คือ โอ้ เพิ่นเหียนำ
เล็บเจ้าคืองามแท้
ฮะ
เล็บคนมาหาเห็ดบ่
ห้วย
ปาด ข้อยก็เพิ่งเห็น
เป็นหยัง
อาซะมางามแท้
มันดำ เห็นบ่
นะพี่น้อง หุบเอา หุบเอาโลด เอาจุ่มนี่ก็พอแล้วเฮา บ่ต้องเอาไปหลายดอก
บ่ จุ่มนี่ไปเอาอยู่ ไปเลือกเอาอยู่
มาพ้อหน่อไม้ครับพี่น้อง ยายฝนเราจัดการบัดนี้
อุ้ย เขาเจ้าบ่เห็นเหรอ เขาเจ้าเหรอ
เอามีดมาปาดเอา เออ เขาเจ้าบ่มาหาแถวนี้ เขาเจ้าว่ามันบ่ เหี่ยวก็มีครับพี่น้อง
นี่ผู้ทั้งผู้เฮ้ย
เอา
เขาเจ้าหาแต่ข้างล่าง
อันซ่อนพี่น้อง
อุ้ย เอาเสียมเฮ้ย
เสียมบ่
ยังบ่ทันวิด เออ
เอาสับบ่ดี
ๆ ตัดเอาเทิงเนาะ กินเที่ยง
บ่ อันยาวๆ ได้นี่ครับ บ่เอา เอาแต่ซุมนี้ เหี่ยวหลายก็บ่เอาแล้วเนาะพี่น้อง ให้มัน
เกิดทีละเอา
มันเป็น เป็นหน่อขึ้น นั่นแล้ว
อ๋อ เขาเจ้าขึ้นมาบ่ฮอดเนาะ
ดีแล้วเขาจะมาบ่ฮอดนะ
เนาะ อุ้ย ถืกหิน นี่ว่าให้ยายเด้อ ยายสับไม่บ่เป็น
โอ้ย โอ้ หักเขาเลย
ยายสับไม่บ่เป็น
โอ้ย มันสอนเนาะ เอาไป ไป ไปเอาพุ่น
เดี๋ยวนี่ก็บ่เอาตัวนี้
บ่
บ่ มันยังมีอยู่ฝั่งนี้ก่อน เอา
ปล่อย ปล่อย ปล่อยมันอันนี้ เออ เออ มัน นั่นละ
อ่อน
เออ อ้าว กองไว้ กองไว้
โอ้ย ใช่ละ โอ้ย ตัดอีกตัว
เห็นบ่ อันนี้ นี่ข้างในพุ่น อันนั้นข้างในพุ่นนะ บ่เอา
บ่ มันบ่
บ่ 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 บ่
บ่ต้องสิรอด มันบ่เอาบ่
พุ่น ข้างในพุ่น พุ่นน่ะ ตะปูตะปีอยู่พุ่นน่ะ
โอ้ย ข่อยมันสิเอาได้จังซะ
เอาเบิ่ง เบิ่ง ข่อยสับซั่น
อ่ะ ข่อยถามจริงแอด เจ้าถ่ายกล้องให้ข่อยเทื่อแรกนี่ เจ้าได้เปิดบ่
ก็เปิดตัวเนาะ
ข่อยเพิ่งมาเปิดนี่
โอ้ย
เถียงกันนำเด้อพี่น้อง ลืมอีกแล้ว
หักเนาะ
บ่แอด เราลืมเปิดกล้องอยู่พี่น้องเอ้ย เราตื่นเต้นแฮง เราเปิดตั้งแต่นั้นซื่อๆ เดี๋ยวกอเดียวต้องเบิ่งบัดสุดท้ายก็ได้พี่น้อง อันไม่กอเดียวเลยเนี่ย เดี๋ยวเราสับเท่านี้ก็ได้ เดี๋ยวยายฝนพาเบิ่ง เอาได้บ่อ้าย ฮะ
แคบเหรอ
ค่อยๆ เอา มันได้สับแล้วก็ต้องเอาอ้าย พอมันได้สับแล้วมันก็ต้องเอา เพราะฉะนั้นมัน
โอ้ย สับมันเบิดละ
เอาไปมีดติละอ้าย ไปมีดมาปาดเขาติละ นั่นพี่น้องเอ้ย นี่หลายอยู่แถวนี้เฮ้ยนี่ อ้ายนี่ สามสี่อันผู้เห็นบ่นี่ นี่หลายอยู่
โอ้ย อันนี้มันบ่เอา
บ่ ตัวนั้นเด้ ตัวนั้น เงานั่นเด้
นี่บ่
นั่นแหละ
มันนี่
นั่นแหละ เออ เอาได้บ่ เอามีด
แต่หน่อน้อย
เอาปลายมีด เออ นั่นแหละ
โอ้ย หน่อไม้กระแดง
เอาบ่
โอ้ย แมง
แมง
แมงบ่เอา
แมงบ่เอา
อันนี้ไป
เห็นดินี่ เออ เดี๋ยวก่อนเด้อ โอ้ย ขอแอดนี่ ตอนสับเห็นหน่อไม้ได้หลาย ลืมเปิดกล้องจะหัวเด้ สองเถาตลอดเลยหา นี่เลยตัวนี้อ้าย เออ ให้จังทายเบิ่งก็ได้ นั่นละ
กองไว้อยู่เนาะ
กองไว้อยู่ในกอเดียวได้เนี่ย บ่เป็นหยัง โอ้ย เอาไป
เอาไป
เคลียร์เบิ่ง
ต้ม
อยู่ข้างในเด้อ อ้าย คือมันอาจจะมี เคลียร์
อยู่ในมันยาวแล้วมัน
ปล่อยแล้วเนาะ ข้างในเนาะ อุ้ย อันนี้นั่นคือสิงามอยู่นะ เห็นแต่ปลายนะ คือสิงามอยู่ ขาวๆเลยนะ
อ๋อ เอาเสียบเอาหญ้ามาทุบ
อยากลองเบิ่งให้มันขาวๆนะ เบิ่งที่เจ้าก็เอาเบิ่งนั่นแหละ มีหยังบ่แอดเราสิเอาบ่ได้ นั่นเห็นบ่ มาต้มพอดีต้มเลยพี่น้อง นี่อันหนึ่งอ้าย นี่ เจ้าเอาได้อยู่ดอกเจ้านะ พอขาวเลยนะ อยู่ข้างในได้อ บ่เป็นตัวนอกเด้อ พอดีต้ม เห็นบ่ เห็นแต่ โอ้ย อ้าย ห้างนิ่มก็โตนอยู่
ใส่
อันเด้น่ะ บ่เห็นบ่
อ๋อ แม่น เจ้าถ่วงไปแต่ทีหนึ่ง
ฮะ
เจ้าไปถ่วง เจ้าถ่วงไปแล้วทีหนึ่ง
อ๋อ ที่ข่อยถ่วงห้างนี่เหรอ ที่เขาเจ้าว่าห้างมิ่มน่ะ เขาเจ้าบ่เข้ามากล้าหาบ่จัก เขาเห็นเขาเจ้าว่าห้างมิ่มมั้ง เขาเจ้าบ่กล้ามาหาหน่อไม้ ข่อยเคยถ่วงติอ้ายเงานี่ ติ อ่ะ พี่น้อง เบิ่งเนี่ยมาเอาหม่องเดียวแล้วนี่
เอากระสอบมาไว้เฮา เอาไปคอนเฮียนบ่
มันจะหนัก คอนนี่ละ ของเก่าอยู่ในกระสอบ ของใหม่มาเอาหม่องเดียวนั่นนี่ คุ้มเกินคุ้มเลยพี่น้อง
พอ บาดนี้
พอแล้ว
ได้แล้ว
มาเอาหม่องเดียวนี่
ไป
เดี๋ยวสอบ ก็สอบหน่อไม้ก่อน อ่ะ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวสอบหน่อไม้ซอยบ่าวแอดก่อน นี่แหละหน่อไม้ที่ได้ไปหามาพี่น้อง ฮอดเฮือนแล้วได้ส่ำนี้ล่ะมื้อนี้ เดี๋ยวสิแกงสู่กินเด้อ เดี๋ยวสิเบิ่งมากินเด้อไผกับพี่น้อง